สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมผลงานตกแต่งภายใน บ้านสร้างเองลำลูกกาคลองห้ากันค่ะ การตกแต่งของหลังนี้เป็นการตกแต่งสไตล์ Modern Luxury เน้นโทนสีทองตัดกับสีครีม ให้ความหรูหรา Luxury มากๆเลยค่ะ การตกแต่งในโซนแรกเป็นโซน Living Room ค่ะ โซนนี้ถูกตกแต่งด้วยการตกแต่งผนัง พร้อมกับตกแต่งด้วยกระจกเพื่อให้พื้นที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้น และยังตกแต่งฝ้าหลุมขนาดใหญ่เต็มพื้นที่เพื่อเพิ่มความสวยงามอีกด้วยค่ะ ถัดมาตกแต่งเป็นเคาน์เตอร์ พร้อมกับตกแต่งตู้โชว์กระจกทั้งสองฝั่ง ในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ตกแต่งด้วยกระจก เพื่อให้พื้นที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้น ถัดมาตกแต่งเป็นทีวีเซตด้วยโทนสีครีมทองเข้ากันทั้งบ้านแบบนี้เลยค่ะ ในตัวของผนังทีวีเซตยังสามารถเปิดปิดผนังเพื่อรับแสงธรรมชาติได้อีกด้วยนะคะ ดีไซน์ของผนังแบบนี้ทำให้บ้านดูไม่ทึบและมืดจนเกินไปค่ะ ในส่วนของโซน Living Room ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยการตกแต่งผนังซุ้มโค้งเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่ของบ้านค่ะ และภายในโซน Living Room ยังตกแต่งด้วยการตกแต่งผนังรอบบ้าน เพื่อเพิ่มความสวยงามและความลงตัวให้กับบ้านอีกด้วยค่ะ พร้อมทั้งคุมโทนด้วยโทนสีครีมทอง เพื่อให้เข้าธีมกันทั้งบ้าน และยังดูสวยละมุนตา Luxury มากๆเลยค่ะ ไฮไลท์ของการตกแต่งในโซนนี้คือการตกแต่งผนังเต็มพื้นที่สูงติดฝ้าเพดานแบบนี้เลยค่ะ การตกแต่งผนังเต็มพื้นที่แบบนี้ทำให้บ้านดูสวยงามและยังดูกว้างขวางมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ถัดมาเป็นการตกแต่งฝ้าหลุมเพื่อให้เข้าเซตกันทั้งบ้าน และยังเพิ่มความสวยงามให้กับพื้นที่อีกด้วยค่ะ โซนถัดมาเป็นการตกแต่งโซนทานอาหารค่ะ จุดแรกเป็นการตกแต่งฝ้าหลุมเต็มพื้นที่ด้วยโทนสีทอง ถัดมาเป็นโซนเตรียมอาหารตกแต่งด้วยเคาน์เตอร์บาร์พร้อมกับตกแต่ง rack ไวน์ พร้อมทั้งยังคุมโทนด้วยโทนสีครีมทอง ตัดกับสีดำเพื่อให้เข้าเซตกันทั้งบ้านอย่างลงตัวแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของโซนเตรียมอาหารด้านหลัง built-in เป็นเคาน์เตอร์ครัวเต็มพื้นที่ พร้อมทั้ง built-in ตู้เก็บของด้านบนเพื่อใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ โซนถัดมาเป็นโซนทางขึ้นบันไดไปที่ชั้นสองค่ะ เริ่มที่การตกแต่งประตูกั้นห้องเพื่อแยกสัดส่วนของห้องได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ตัวประตูเป็นแบบบานพับสามตอน เพื่อใช้งานเปิดปิดได้อย่างสะดวก และยังช่วยประหยัดพื้นที่อีกด้วยค่ะ ถัดมาเป็นการ built-in ตู้เก็บของใต้บันไดค่ะ ตู้นี้ยังถูกดีไซน์ให้เข้ามุมตรงใต้บันไดได้อย่างพอดีและสวยงามมากๆเลยค่ะ ก่อนจะขึ้นไปที่การตกแต่งชั้นสอง เราพามาดูการตกแต่งห้องนอนในชั้นหนึ่งกันก่อนค่ะ ในส่วนของโซนแรกเป็นโซนหัวเตียงค่ะ ตกแต่งด้วยการตกแต่งผนังหัวเตียง พร้อมกับติดไฟซ่อน และยังบุด้วยหนังกำมะหยี่เพื่อเพิ่มความสวยงามอีกด้วยค่ะ และโซนเตียง built-in ด้วยเตียงขนาด หก ฟุต พร้อมกับลิ้นชักเก็บของ เพื่อใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ ถัดมา built-in เป็นตู้เสื้อผ้า พร้อมทั้ง built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเข้าเซตกันอย่างลงตัวและสวยงามแบบนี้เลยค่ะ โซนทีวีตกแต่งเป็นทีวีเซต พร้อมทั้ง built-in เป็นตู้โชว์กระจก และด้านข้างยังตกแต่งด้วยผนัง เพื่อให้เข้าเซตกันอย่างลงตัวและสวยงามมากๆค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือการตกแต่งฝ้าหลุมเต็มพื้นที่พร้อมกับติดไฟซ่อนอย่างสวยงามเลยค่ะ และภายในห้องยังตกแต่งเป็นประตูบานเลื่อนสไลด์กั้นห้อง เพื่อแยกสัดส่วนของห้องนอน และสัดส่วนของส่วนกลางได้อย่างชัดเจนและลงตัวมากๆเลยค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งของโซน Private Living Room ค่ะ โซนนี้ตกแต่งด้วยทีวีเซต พร้อมทั้งตกแต่งผนังรอบด้านเพื่อเพิ่มความสวยงามอีกด้วยค่ะ การตกแต่งผนังยังคุมโทนด้วยโทนสีครีมทอง และตัดกับลายหินอ่อนอย่างสวยงามเลยค่ะ และตกแต่งเพิ่มเติมด้วยการตกแต่งกล่องม่าน เพื่อเพิ่มความสวยงามและความเรียบร้อยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือการตกแต่งฝ้าหลุม พร้อมกับติดไฟซ่อนอย่างสวยงามเลยค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งชั้นสอง ห้องแรกเป็นห้องนอนตกแต่งด้วยผนังหัวเตียง พร้อมทั้ง built-in เตียง และ built-in ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งเข้าเซตกัน ภายในห้องยังตกแต่งด้วยฝ้าหลุม เพื่อเพิ่มความสวยงามและเข้าเซตกันทั้งบ้านเลยค่ะ ในโซนถัดมาเป็นโซนทีวี ตกแต่งเป็น built-in ทีวีเซต พร้อมทั้ง built-in เป็นโต๊ะทำงาน และ built-in เป็นชั้นลอยเพื่อไว้สำหรับเก็บของต่างๆอีกด้วยค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งห้องนอนที่สอง ห้องนี้คลุมโทนด้วยโทนสีดำค่ะ ตกแต่งเป็นผนังหัวเตียง พร้อมทั้ง built-in เตียง และตู้ข้างเตียง ในส่วนของผนังหัวเตียง เราทำการติดไฟซ่อนไว้ด้านใน เพื่อเพิ่มมิติและความสวยงามให้กับผนังหัวเตียงขึ้นไปอีกค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งเป็นกล่องม่านเพื่อเพิ่มความเรียบร้อย และโซนทีวี built-in เป็นทีวีเซต และด้านข้างกัน built-in เป็นโต๊ะทำงานขนาดเล็กเข้าเซตกันค่ะ และตกแต่งเป็นฝ้าหลุมเต็มพื้นที่พร้อมกับติดไฟซ่อน เพื่อเพิ่มความสวยงามและเข้าเซตกันทั้งบ้านค่ะ ห้องถัดมาเป็นการตกแต่งห้องพระค่ะ ห้องนี้ตกแต่งเป็นชุดวางพระไล่ระดับ พร้อมทั้งตกแต่งผนังด้านหลังเพื่อให้เข้าเซตกันแบบนี้เลยค่ะ การตกแต่งห้องสุดท้ายเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ จุดแรกตกแต่งเป็นผนังหัวเตียง พร้อมทั้ง built-in เตียงและตู้ข้างเตียงทั้งสองฝั่ง ในส่วนของผนังหัวเตียงตกแต่งเป็นการตกแต่งลายหินอ่อน พร้อมกับติดไฟซ่อนเพื่อเพิ่มความสวยงามและความหรูหรา Luxury ค่ะ โซนถัดมาเป็นโซนทีวี ตกแต่งเป็นทีวีเซตเต็มพื้นที่ พร้อมทั้ง built-in เป็นตู้เก็บของด้านล่างแบบมีลิ้นชักเพื่อใช้งานได้อย่างสะดวกเลยค่ะ และภายในห้องยังตกแต่งด้วยฝ้าหลุมขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ และติดไฟซ่อนเพื่อเพิ่มความสวยงามอีกด้วยค่ะ บริเวณรอบห้องตกแต่งเป็นการตกแต่งผนังด้วยโทนสีครีมทองและตัดด้วยสีดำ เพื่อให้คุมโทนเข้าเซตกันทั้งบ้านค่ะ ถัดมาเป็นการตกแต่งภายในห้อง Walk-in Closet ค่ะ จุดแรก built-in เป็นประตูบานเลื่อนสไลด์กั้นห้อง เพื่อแยกสัดส่วนของห้องนอนและห้อง Walk-in Closet ค่ะ ภายใน Walk-in Closet built-in เป็นตู้เสื้อผ้าเต็มพื้นที่ พร้อมทั้ง built-in เป็น island ตรงกลางเพื่อไว้สำหรับเก็บของต่างๆค่ะ และยัง built-in เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเข้าเซตกันอีกด้วยค่ะ สำหรับทางขึ้นบันไดชั้นสองตกแต่งเป็นเคาน์เตอร์เพื่อไว้สำหรับเก็บของ และยังตกแต่งผนังด้านหลังเพื่อให้เข้าเซตกันอย่างลงตัวเลยค่ะ และยังเพิ่มความสวยงามด้วยการตกแต่งผนังประตู พร้อมทั้งตกแต่งผนังทางขึ้นบันไดเพื่อให้เข้าเซตกันทั้งบ้านแบบนี้เลยค่ะ